สวัสดีค่ะนักเรียนวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้นะคะ พบกับคุณครูสุชาดาใจมานะคะ เรายังอยู่ในหัวข้อกันเรื่องวัสดุนะคะ ในวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของการนำไฟฟ้าของวัสดุนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนในเรื่องของการนำไฟฟ้านะคะ เรามาทบทวนกันก่อนนะคะว่าวัสดุนั้นมีสมบัติทางกายภาพอะไรบ้างนะคะ สมบัติทางกายภาพของวัสดุนะคะ ตามที่เราเรียนไปนะคะ ในครั้งแรกเลยก็คือในเรื่องของความแข็งของวัสดุนะคะ ซึ่งวัสดุที่มีความแข็งเนี่ยนะคะ เมื่อเราเอาไปขูดขีดกับโลหะแล้วเนี่ยนะคะ วัสดุนั้นจะไม่เกิดรอยนะคะ แต่ถ้าเรานำไปขูดกับวัสดุที่มีความแข็งเช่นโลหะแล้วเนี่ยวัสดุนั้นเกิดรอยก็แสดงว่าวัสดุชนิดนั้นไม่มีความแข็งนะคะ ต่อไปนะคะ คุณสมบัติทางกายภาพอันที่2ของวัสดุก็คือสภาพยืดหยุ่นนะคะ อันนี้นะคะเราทดสอบได้โดยการออกแรงกระทำนะคะ บีบยืด นะคะ หรือขยำขยุ่มนะคะ เมื่อทำแล้วนะคะ วัสดุจะมีรูปร่างเปลี่ยนไปนะคะ แต่เมื่อเราหยุดออกแรงนะคะ วัสดุนั้นจะกลับคืนสู่สภาพเดิมได้ แบบนี้เราเรียกว่าวัสดุนั้นมีสภาพยืดหยุ่นนะคะ ต่อไปนะคะ คุณสมบัติอันที่3ของวัสดุนะคะ ก็คือคุณสมบัติในเรื่องของการนำความร้อนนะคะ ซึ่งเราได้นำเอานะคะ วัสดุหลายๆแบบนะคะ ทั้งโลหะ พลาสติก ไม้ แก้วนะคะ นำมาทำการทดลองเพื่อทดสอบการนำความร้อนของวัสดุก็ พบว่านะคะ วัสดุที่มีความร้อนนั้นสามารถนำความร้อนได้นั้นก็คือ โลหะมาเป็นอันดับ1นะคะ แก้วมาเป็นอันดับ2นะคะ พลาสติกเป็นอันดับ3และสุดท้ายเลยนะคะ ไม่นำความร้อนเลยก็คือไม้นะคะ หรือนำช้าที่สุดนะคะ ต่อไปนะคะ ในวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของการนำไฟฟ้าของวัสดุนะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าวัสดุชนิดไหนนะคะ มีคุณสมบัติในเรื่องของการนำไฟฟ้าบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เรามาทราบความหมายของการนำไฟฟ้าของวัสดุก่อนนะคะ ว่าหมายความว่ายังไงนะคะ การนำไฟฟ้าของวัสดุนะคะ หมายถึงความสามารถของวัสดุนะคะ ที่ยอมให้ไฟฟ้าเคลื่อนที่ผ่านวัสดุนั้นได้นะคะ อันนี้เป็นความหมายของการนำไฟฟ้าของวัสดุนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาทำการทดลองนะคะ เพื่อที่จะดูว่าวัสดุชนิดไหนนั้นสามารถนำไฟฟ้าได้บ้างนะคะ ก็คือกิจกรรมที่เราจะทำการทดลองกันนะคะ ก็คือกิจกรรมที่ 4.1 นะคะ ในหนังสือเรียนหน้าที่ 95 นะคะ เรื่องการนำไฟฟ้าของวัสดุนะคะ อุปกรณ์นะคะ ก็จะมีชุดต่อวงจรไฟฟ้า 1 ชุดนะคะ แล้วก็ใช้วัสดุชนิดต่างๆนะคะ เช่น ลวดเสียบกระดาษ ไม้จิ้มฟันนะคะ ผ้าเช็ดหน้า ไม้บรรทัดนะคะ ลูกกุญแจแล้วก็ยางลบนะคะ ก็ภาชนะครูก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ไม้บรรทัดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นถ่านไฟฉาย อันนี้เป็นชุด ทดลองไฟฟ้าวงจรไฟฟ้านะคะ อันนี้กุญแจนะคะ กุญแจโลหะ คลิป ลวดเสียบกระดาษนะคะ โลหะ แล้วก็ไม้จิ้มฟันนะคะ อันนี้เป็น ยางลบนะคะ อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่คุณครูสามารถหาได้ในนี้นะคะ ถ้าที่บ้านใครมีนักเรียนจะทดลองทำไปด้วยก็ได้นะคะ ค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำการทดลองกันนะคะ นักเรียนมาดูคำถามก่อนทำกิจกรรมนะคะ อยู่ในหนังสือเรียนนะ หน้าที่ 96 นะคะ คำถามสำคัญถามว่านะคะ คำถามสำคัญในการทดลองนี้คืออะไรนะคะ นักเรียนสามารถไปดูได้ในหน้าที่ 95 นะคะ แล้วก็เอามาใส่นะคะ หน้าที่ 95 ในหนังสือเรียนนะคะ หน้าที่ 95 ว่ายังไงนะคะ เขาบอกว่าวัสดุแต่ละชนิดนำไฟฟ้าได้เหมือนกันหรือไม่อย่างไรนะคะ ส่วนข้อ 2 นะคะ เขาถามว่านักเรียนคิดว่าวัสดุชนิดใดสามารถนำไฟฟ้านำไฟทำให้หลอดไฟสว่างได้นะคะ ในนั้นก็จะมีลวดเสียบกระดาษ ถ้านักเรียนคิดว่าลวดเสียบกระดาษนำไฟฟ้าได้นักเรียนก็ติ๊กถูกนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ทำการทดลองแต่ให้นักเรียนลองเดาดูก่อนนะคะ ว่าวัสดุชนิดใดจะสามารถนำไฟฟ้าได้บ้างนะคะ ให้นักเรียนติ๊กลงไปได้เลยนะคะ ในหนังสือเรียนหน้าที่ 96 นะคะ ก่อนที่เราจะไปทำการทดลองนะคะ นักเรียนมาดูก่อนนะคะ ว่าในตารางบันทึกผลการทดลองนั้นเขาให้นักเรียนทำอะไรบ้างนะคะ วิธีการนะคะเขาก็บอกว่าให้นักเรียนนะคะ ใส่ชื่อ วัสดุที่นำมาทำวัตถุนะคะ อย่างเช่นลวดเสียบกระดาษนะคะทำมาจากอะไรคะ ลวดเสียบกระดาษทำมาจากวัสดุอะไรคะ ทำมาจากโลหะนะคะ ต่อไปไม้จิ้มฟันค่ะ ไม้จิ้มฟันทำมาจากวัสดุ อะไรคะ ไม้ใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะผ้าเช็ดหน้า ผ้าเช็ดหน้าทำมาจากวัสดุอะไรคะ ผ้านะคะ ต่อไปค่ะ ไม้บรรทัดพลาสติก ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะ ว่าทำมาจากวัสดุที่เรียกว่าพลาสติกนะคะ ต่อไปลูกกุญแจนะคะ ลูกกุญแจเนี่ยส่วนใหญ่นะคะทำมาจาก โลหะนะคะ เพราะว่ามีความแข็งเนาะ ต่อไปนะคะยางลบนะคะ ยางลบทำมาจากวัสดุที่เราเรียกว่ายางนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำการทดลองเรื่องของการนำไฟฟ้านะคะ ซึ่งจุดประสงค์ของกิจกรรมนี้นะคะ เขาก็บอกว่าให้นักเรียนอธิบายได้ว่าวัสดุใดเนี่ยนำไฟฟ้านะคะ วัสดุใดไม่นำไฟฟ้านะคะ ข้อที่2เขาบอกว่านักเรียนจะต้องบอกได้ว่าการนำไฟฟ้านั้นเป็นสมบัติหนึ่งของวัสดุนะคะ ข้อที่3นักเรียนทำการทดลองและสรุปผลการทดลองเกี่ยวกับการนำไฟฟ้าของวัสดุชนิดต่างๆได้นะคะ ข้อที่4นะคะให้นักเรียนปฏิบัติกิจกรรมการนำไฟฟ้าของวัสดุนะคะด้วยการมุ่งมั่นตั้งใจนะคะและข้อที่5นักเรียนเป็นผู้ที่มีความมุ่งมั่นในการทำงานนะคะอันนี้ก็เป็นนะคะจุดประสงค์ของการทำกิจกรรมนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดู การทดลองกันค่ะนักเรียน
มาค่ะนักเรียนวันนี้มาดูเรื่องของการนำไฟฟ้าของวัสดุนะคะมาดูกันนะคะว่าวัสดุชนิดใดสามารถนำไฟฟ้าได้บ้างนะคะ ก่อนอื่นนะคะคุณครูจะให้เรียนดูก่อนนะคะว่าการต่อวงจรไฟฟ้านะคะถ้าเราต่อครบนะคะหลอดไฟจะสว่างแบบนี้นะคะก็คือประกอบไปด้วยนะคะอันนี้นะคะก็คือถ่านไฟฉาย นะคะ อันนี้คือถ่านไฟฉายนะคะอันนี้คือสายไฟนะคะก็จะมีสายสีดำกับสีแดงนะคะ อันนี้ก็เป็นหลอดไฟนะคะอันนี้ก็เป็นขั้วฐานของ ชุดทดลองไฟฟ้านะคะคือถ้า ไฟครบวงจรเดินครบวงจรหลอดไฟก็จะสว่างแบบนี้นะคะคราวนี้เรามาดูนะคะอันแรกเลยก็คือคลิปหนีบกระดาษนะคะแบบนี้นะคะ คลิปหนีบกระดาษนะคะเราจะต่อผ่านนะคะสายไฟแล้วก็แตะไปที่ หลอด ถ่านไฟฉาย นะคะ ถ้าหลอดไฟติดแสดงว่าคลิปหนีบกระดาษนะคะสามารถนำไฟฟ้าได้ ติดไหมคะ ติดนะคะนักเรียนก็ไปบันทึกผลนะคะในหน้าที่97นะคะ ในช่องว่าหลอดไฟสว่างหรือไม่สว่างนะคะอันนี้พอเราแตะไปแล้วนะคะ ไฟฟ้าเดินครบวงจรหลอดไฟสว่างนะคะ คลิปหนีบกระดาษสว่างนะคะต่อไปนะคะ เป็นอุปกรณ์อันต่อไปก็คือ ไม้จิ้มฟัน นะคะไม้จิ้มฟันนะคะก็คือแบบนี้นะคะเราจะหนีบตรงไม้จิ้มฟันนะคะแล้วก็แตะไปที่ถ่านไฟฉายค่ะ หลอดไฟสว่างไหมคะ ไม่สว่างนะคะ หลอดไฟไม่สว่างนะคะไม้จิ้มฟัน ต่อไปอันต่อไปนะคะเป็นผ้าเช็ดหน้าค่ะ เป็นผ้าเช็ดหน้านะคะอันนี้คือผ้าเช็ดหน้านะคะที่คุณครูเอามาทำการ ทดลองให้เรียนดูนะคะเป็นผ้าเช็ดหน้า คราวนี้นะคะครูจะหนีบไปตรงผ้าเช็ดหน้านะคะ แล้วก็แตะไปที่ หลอดไฟถ่านไฟฉายนะคะปรากฏว่าหลอดไฟสว่างไหมคะ ไม่สว่างนะคะ เอาออกนะคะ ผ้าเช็ดหน้าหลอดไฟไม่สว่างนะคะ ต่อไปนะคะเป็นไม้บรรทัดพลาสติกนะคะซึ่งครูก็จะใช้ไม้บรรทัดอันนี้นะคะ หนีบ แล้วก็เอาแตะไปที่ถ่านไฟฉาย นะคะยาวหน่อยนึงอาจจะขลุกขลักนิดนึงนะคะ หลอดไฟสว่างไหมคะ ไม่สว่างนะคะ ต่อไปถัดจากไม้บรรทัดพลาสติก ก็จะเป็น ลูกกุญแจนะคะ ก็จะเป็นลูกกุญแจ ลูกกุญแจนะคะ หลอดไฟสว่างนะคะ ลูกกุญแจหลอดไฟสว่างนะคะ ต่อไปนะคะ ถัดจากลูกกุญแจก็จะเป็นยางลบนักเรียนอันนี้เป็นยางลบสมัยโบราณนะคะ ใช้ลบปากกาได้นะคะ ก็จะหนีบไปที่ขั้วของหลอดไฟสายไฟ แล้วก็แตะไปที่ ฐานไฟฉาย หลอดไฟสว่างไหมคะ หลอดไฟไม่สว่างนะคะ นักเรียนก็บันทึกผลลงไปในหน้าที่ 97 นะคะ
เมื่อนักเรียนชมวิดีโอกันแล้วนะคะ คราวนี้เราก็มาดูนะคะผลการทดลองกันนะคะว่าเมื่อเราเอาลวดเสียบกระดาษไปต่อกับวงจรไฟฟ้านะคะ ผลปรากฏว่าหลอดไฟสว่างหรือไม่สว่างคะ สว่างนะคะ ต่อไปนะคะไม้จิ้มฟันนะคะ เมื่อเอาไม้จิ้มฟันไปต่อกับวงจรไฟฟ้า ปรากฏว่าหลอดไฟสว่างหรือไม่สว่างคะ ไม่สว่างนะคะอันต่อไปนะคะเป็นผ้าเช็ดหน้า เมื่อเราเอาผ้าเช็ดหน้าไปต่อกับวงจรไฟฟ้านะคะ หลอดไฟสว่างหรือไม่สว่างคะ ไม่สว่างนะคะ ต่อไปนะคะ ไม้บรรทัดพลาสติก ไม้บรรทัดพลาสติกนะคะ เมื่อเราเอาไปต่อกับวงจรไฟฟ้า หลอดไฟสว่างหรือไม่สว่างคะ ไม่สว่างนะคะ ต่อไปค่ะลูกกุญแจนะคะ เมื่อทำการทดลองนะคะ เอาไปต่อกับวงจรไฟฟ้า ปรากฏว่าหลอดไฟ สว่างนะคะ ต่อมานะคะยางลบนะคะยางลบเมื่อนำไปต่อกับวงจรไฟฟ้า ปรากฏว่าหลอดไฟ ไม่สว่างค่ะโอเคค่ะ อันนี้เป็นผลการทดลองนะคะ นักเรียนสามารถบันทึกลงไปได้เลยนะคะ ในหนังสือเรียนนะลูกนะ หน้าที่ 97 นะคะ เมื่อนักเรียนนะคะ บันทึกผลการทดลองลงไปแล้วนะคะ นักเรียนก็มาตอบคำถามหลังการทำกิจกรรมนะคะ ในหน้าที่ 98 นะคะคำถามหลังทำกิจกรรมถามว่านะคะ ข้อที่1นะคะ วัตถุใดนะคะบ้าง วัตถุใดบ้างที่ทำให้หลอดไฟสว่างนะคะ นักเรียนก็ไปดูนะคะว่าในตารางบันทึกผลนะคะ ว่ามีวัตถุอะไรบ้างนะคะ ตามที่เราทำไปเมื่อกี้ เหมือนว่าจะมี ลวดเสียบกระดาษเนาะ แล้วก็ลูกกุญแจนะคะ ต่อไปข้อที่2นะคะ วัสดุใดบ้างที่ทำให้หลอดไฟไม่สว่าง อันนี้มีอยู่ประมาณ 4 อันนะคะ ก็คือไม้จิ้มฟันนะคะ ผ้าเช็ดหน้านะคะ แล้วก็ไม้บรรทัดพลาสติก แล้วก็ยางลบนะคะ จากนั้นข้อที่3เขาถามว่าวัสดุชนิดใดนำไฟฟ้า วัสดุชนิดใดไม่นำไฟฟ้านะคะ ให้นักเรียนแยกออกมาใส่นะคะ นักเรียนก็ไปเอาคำตอบมาใส่นะคะ อันที่นำไฟฟ้าก็คือหลอดไฟสว่างนะคะ เอามาใส่นะคะ มีอยู่2อันเนาะ ต่อไปนะคะ อันที่ไม่นำไฟฟ้านะคะ เหมือนว่าจะมีอยู่4อันเนาะ นักเรียนก็ไปเอามาใส่ นะคะ ลงไปในหนังสือเรียนนะลูกมันมีในหนังสือเรียนอยู่แล้วหน้าที่98นะคะใส่ลงไปในหนังสือเรียนนะคะ ค่ะมาดูคำถามหลังทำกิจกรรมนะคะในข้อที่4นะคะยังอยู่ที่หน้า98นะคะเขาถามว่าวัตถุที่เป็นตัวนำไฟฟ้าส่วนมากทำมาจากวัสดุประเภทใดนะคะ จากที่เราทดลองไปนะคะน่าจะเป็นอะไรคะไม้โลหะผ้าพลาสติกหรือยางนะคะ ตามที่เราเห็นน่าจะเป็นโลหะนะคะต่อไปนักเรียนทราบได้อย่างไรว่าวัสดุดังกล่าวเป็นตัวนำไฟฟ้านะคะ เพราะทำให้หลอดไฟฟ้าในวงจรไฟฟ้าสว่างได้หรือเพราะทำให้หลอดไฟฟ้าในวงจรไฟฟ้าไม่สว่างมันนำไฟฟ้าได้ก็แสดงว่าทำให้หลอดไฟสว่างได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ติ๊กถูกลงไป นะคะ มาดูสรุปผลการทดลองนะคะสรุปผลการทดลองได้ว่าอย่างไรนะคะในการสรุปผลการทดลองเราก็สรุปจากการทำการทดลองเลยนะคะเราก็บอกว่าวัสดุที่นำไฟฟ้าได้นะคะเมื่อนำมาต่อกับวงจรไฟฟ้าจะทำให้วงจรไฟฟ้าเนี่ย มีหลอดไฟฟ้าสว่าง นะคะอันนี้คือการสรุปผลการทดลองจากการทำการทดลองของเรานะคะแต่ถ้าสมมติว่าใครนะคะตามไม่ทัน เอ๊ะคุณครูพูดว่าอะไรนะคะฟังไม่ทันนักเรียนไปดูที่หน้า99นะคะ99นะคะตรงที่เป็นเด็กผู้ชายนะคะเขาสรุปให้นะคะตรงย่อหน้าแรกเลยของหน้า99นะคะ มีบอกอยู่ตรงนั้นนะคะ โอเคค่ะนักเรียนลองไปบันทึกดูนะลูกนะ ค่ะในชั่วโมงนี้นะคะคุณครูฝากนักเรียนไว้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมาต่อกันในชั่วโมงหน้านะคะ เราจะต่อกันในเรื่องของการใช้ประโยชน์จากวัสดุนะคะ ก็ให้เรียนเตรียมตัวนะคะแล้วช่วงนี้นะคะก็พยายามอ่านหนังสือทบทวนบทเรียนนะลูกนะเผื่อจะมีการเก็บคะแนนนะคะเพราะว่าเราใกล้จะ เรียนจบในเทอมแรกแล้วนะคะในภาคเรียนแรกแล้วนะคะ ก็ สัปดาห์หน้าก็จะเป็นการ ทบทวนนะคะนิดๆหน่อยๆสัปดาห์นู้นก็จะเป็นการสอบละนะคะ ให้นักเรียนตั้งใจนะลูกนะอ่านหนังสือบ้างนะคะค่ะวันนี้เจอกันแค่นี้นะคะทุกคนสวัสดีจ้า